All About Cactus Channel สวัสดีค่ะ วันนี้ตรงกับวันสงกรานต์พอดีเลยนะคะ เป็นวันที่ฤกษ์งามยามดีมากค่ะ เพราะว่าเจ้า Astrophytum อะคาบานะ ดอกชินโชวะและดอกทูโทนของเราบานพร้อมกันเลยค่ะ เพื่อที่จะให้เราได้มาผสมเกสร ให้เขาติดฝัก หรือก็คือผลนั่นเองนะคะ เพื่อที่จะได้นำเมล็ดไปขยายพันธุ์กันต่อไปค่ะ เรามาดูลักษณะดอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อเป็นการทบทวน ดอก Astrophytum นั้นจะเป็นดอกสมบูรณ์เพศนะคะ จะมีทั้งเกสรตัวผู้และตัวเมียอยู่ในดอกเดียวกัน เห็นไหมคะ เกสรตัวเมียก็คือที่ขึ้นมาเป็นก้านชูขึ้นมาเป็นแฉกตรงกลางนั่นแหละค่ะ ตรงปลายนี้ที่เราเรียกกันว่าสติกมา หลายคนคงสงสัยว่าในเมื่อเขาเป็นดอกสมบูรณ์เพศทำไมไม่ผสมในดอกเขาเอง ผสมนะผสมได้ค่ะ แต่การจะติดฝักนั้น เรียกได้ว่าแทบจะเป็นศูนย์เลยทีเดียวนะคะ ดังนั้นการผสมพันธุ์ผสมเกสรของดอกแคคตัสนั้น เราจึงต้องผสมข้ามต้นกันนะคะ ซึ่งการผสมข้ามต้นนั้นก็จะทำให้ดีนะคะ เพราะเราสามารถที่จะเลือกลักษณะเด่นของต้นพ่อและต้นแม่ เอามาผสมกันเพื่อที่จะให้ได้ดอกที่มีสีแปลกออกไปนะคะ มีลักษณะที่แปลกออกไปค่ะ ซึ่งในการที่จะผสมเกสรนั้น เราก็จะต้องมีอุปกรณ์นะคะ เราคงไม่ใช้นิ้วมือค่ะ อุปกรณ์ที่ว่านี้ก็ง่ายๆค่ะ อาจจะเป็นฟอเซปนะคะ ที่เป็นลักษณะปลายแหลม หรือว่าโค้งงอ ก็จะสะดวกกับการหยิบจับ หรือจะใช้พู่กันขนนิ่มๆก็ได้นะคะ มาดูว่าการผสมข้ามต้นเป็นยังไง นี่เลยค่ะ สมมุติว่าเรามี4ต้น เราอาจจะผสมเกสรตัวผู้จากต้นที่1ไป2 2ไป3 3ไป4 และ4ไป1 หรืออาจจะผสม1 2 เอาไปใส่ต้นที่3 3 4 ไปใส่ต้นที่1 ต้นที่4 ไปใส่ต้นที่2 ยังไงก็ได้นะคะ ไขว้เอาเลยนะคะ ตามแต่ที่ผู้ที่จะผสมเกสรต้องการนะคะ ค่ะ ดังที่บอกไว้แล้วว่าวันนี้เราจะผสมเป็นตัวอย่างนะคะ ระหว่าง2ต้น คืออันนี้เลยค่ะ เป็นอาคาบานะ อาคาบานะก็คือดอกสีชมพูนะคะ อันนี้เป็นดอกชินโชวะ ซึ่งมีลักษณะกลีบดอกเป็นเส้นๆ น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าเกสรตัวเมียบานอยู่ตรงกลาง พร้อมที่จะรับการผสมแล้วค่ะ ส่วนอีกดอกก็เป็นอาคาบานะเหมือนกัน อาคาบานะนี้หมายถึงว่าเป็นดอกสีชมพูนะคะ แต่อันนี้เป็นต้นทูโทนค่ะ เกสรตัวเมียยังไม่ค่อยบานเท่าไหร่ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถที่จะแหวกเขาลงไปได้นะคะ เอาละค่ะมาดูกันค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นในกรณีที่มี2ต้นนี้ เราก็จะผสมเกสรตัวผู้จากต้นทูโทนไปใส่ต้นดอกชินชวะ และจากดอกชินชวะมาใส่ดอกทูโทนค่ะ สลับกันไปสลับกันมาเช่นนี้นะคะ วันนี้ก็จะผสมให้ดูโดยใช้ทั้งฟอร์เซปและก็พู่กันทั้งสองประเภทเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะนะคะ เราก็จะใช้ฟอร์เซปนี่แหละค่ะ ค่อยๆคีบละอองอับละอองเกสรตัวผู้มานะคะ แล้วก็มาเขี่ยๆลงที่บนปลายยอดสติกมาหรือบนปลายยอดของเกสรตัวเมียนั่นเองนะคะ ก็ประคองเขาไว้หน่อยนะคะ เพราะว่าก้านดอกเขาค่อนข้างจะอ่อนไหวง่ายนะคะ ค่ะ ค่อยๆดึงเบาๆนะคะ อย่างนี้เลยนะคะ ประคองดอกเอาไว้ รูดขึ้นมาเราก็จะได้มาทั้งอับละอองเกสรตัวผู้นั่นแหละค่ะ ซึ่งเขาจะมีตัวละอองเรณูเกาะอยู่ภายนอกเป็นฟุ้งๆเป็นเม็ดๆนะคะ ค่ะ อาจจะใช้พู่กันช่วยเขี่ยลงไปบนยอดเกสรตัวเมียอย่างนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะใช้ตัวพู่กันเลยนะคะ เขี่ยละอองเกสรหรือที่เราเรียกว่าละอองเรณูนี่แหละค่ะ ก็จะได้ละอองเรณูเป็นลักษณะเป็นฝอยๆเป็นเล็กๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็อาจจะใช้นิ้วเคาะเบาๆให้เขาหล่นลงไปบนเกสรตัวเมียก็ยังได้เลยนะคะ เลือกเอาตามที่เพื่อนๆถนัดเลยนะคะ อยากจะใช้วิธีไหนนะคะ ค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ถามว่าแล้วจะใส่ละอองเรณูมากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าอยากจะให้มั่นใจก็ใส่ไปให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลยนะคะ แต่การที่เราใส่มากนั้นก็หมายความว่าเมื่อเขาติดฝักแล้ว เมล็ดที่ได้นั้นก็อาจจะมีขนาดที่เล็กลงนะคะ เพราะว่าจำนวนเมล็ดในฝักก็จะมากขึ้น แต่ถ้าเราต้องการอยากจะได้เมล็ดที่ใหญ่ๆสักหน่อยก็ไม่จำเป็นต้องใส่ละอองเรณูลงไปมากนะคะ ค่ะ ก็จะทำเช่นนี้นะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเอาไปใส่ในต้นดอกชินชวะเพียงพอแล้ว เราก็ดึงเกสรตัวผู้จากต้นดอกชินชวะมาใส่ในทูโทนสลับกันนะคะ เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะ บางครั้ง ถ้าไม่ถนัดนะคะก็อาจจะตัด กลีบดอกออกก่อนก็ได้นะคะเพื่อที่จะสามารถ ดึงเกสรตัวผู้ได้อย่างง่ายดายนะคะ หลังจากนั้นก็อย่าลืมที่จะเขียนชื่อ ต้นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์และวันที่ที่เราผสมเกสรไว้ เสียบไว้ที่ต้นทุกต้นที่เราทำการผสมเกสรเลยนะคะ เพราะนานๆไปเวลาเราทำหลายๆต้นเราจะลืมเองค่ะว่า อันนี้พ่อพันธุ์และแม่พันธุ์คือต้นอะไร และอีกอย่างหนึ่งเราก็จะได้ติดตามดูระยะเวลาได้นะคะ อย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะเสียบเอาไว้นะคะ ซึ่งระยะเวลาในการติดฝักนะคะหลังจากที่เราผสมเกสรแล้วเนี่ยโดยประมาณ 3-4 วันเราก็จะรู้ผลแล้วค่ะ วิธีการดูง่ายๆถ้าเขาไม่ติดนะคะดอกเขาก็จะ เหี่ยวลงไปนะคะแล้วก็หลุดไป ค่ะเวลาติดฝักก็จะติดที่บริเวณตรงโคนเหล่านี้นะคะ อันนี้คือ4วันหลังจากที่เราผสมเกสรแล้วนะคะเราจะเห็นว่าเขาจะติดเป็นฝัก อยู่ข้างล่างนะคะ และเราจะต้องทิ้งระยะไปอย่างน้อย3สัปดาห์หรือ21วันนะคะ ฝักเขาก็จะอวบสมบูรณ์ขึ้นมา ค่ะพร้อมที่จะให้เราเก็บเมล็ดได้แล้ว เห็นไหมคะไม่ยากเลยนะคะลองทำดูนะคะถ้าเพื่อนๆมีคำถาม มีคำแนะนำหรือข้อคิดเห็นใดๆขอเชิญเขียนลงในคอมเมนต์ได้เลยนะคะและอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ